สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับนี่ครับตอนนี้ก็ ลงแล้วนะครับ เสร็จแล้วไปวะ สตาร์ทเคียงก่อน แบตคือแบตใหม่วะคือยังทรงมันสีนั่นเนาะแล้วไป ว่ามันนำกันเบิดแล้ว คอยไปเบิ่ง ได้แล้ววะ ไปเลยเนี่ย บ่ให้น้ำตัว <laughs> ไปครับออกเดินทางครับผม เบิ่งที่นอน <laughs> ถ้าได้เก็บถ้าได้อย่างเงี้ย อ๋อยังมีมาต่ออีกคันหนึ่งครับ นี่ครับ ก็เข้ามาลงในร้านนะครับ ได้คิว3พี่น้องนะครับ กว่าจะได้ลง บ่ายโมงกว่าๆนะครับ บ่ายโมงแล้วไป โอ้ไปไม่ได้นะครับฝั่งนู้นรถเยอะเลย นะครับ ก็จะเดินทางไปใส่แป้งกันครับ เดินทางไปใส่แป้งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับมันสวยแล้วไหมพี่น้องนะครับ ว่ามันคำรถละ นะครับปกติก็ ลงของถ้าลงของประมาณ เที่ยงอะไรเนี่ยก่อนเที่ยงหรือเที่ยงนะครับ ก็ สูสีได้ไซนะครับ รถล่องนะครับช้า ถ้าช้านะครับไม่ได้นะครับถ้าช้า ช้าก็คือไม่ได้งาน ได้อยู่แต่ว่าเป็น ว่ามันใส่มือนี่นะ น่าจะใส่มืออื่นหรือมือฮื้อไปเองสั้นนะครับเพราะว่า มันก็ไปตามคิวเนาะพี่น้องนะครับผู้ใดลงแล้วก่อน ก็ได้งานมันก็ต้องเป็นทั้งสั้นอยู่แล้ว นะครับนี่ก็เป็นรถ ค่ายสมบัติทีมนะครับ เสียเด่นครับเสียเด่น เสียเด่นมาถึงพอดีนะครับ เสียเด่นมาถึง พอดีก็ จะได้พอดีเลยไม่ได้รอนานนะครับ แต่ของผมมาถึงพร้อมกัน3คันเมื่อคืนนะครับ ผมเป็นคันที่3นะครับผมก็เลยได้รอนานเนาะ ว่าเป็นยังครับผม ผลงานมีชุดเดียวครับกาฬสินธุ์นะครับ ต้อง รอกันนะครับ แต่ถ้า เป็น101อะไรอย่างนี้มันหลายชุดครับ ร้อยเอ็ดคนงานหลายชุด เราสามารถเลือกได้ว่าท่านเถอะเอาไงรถ เลือกได้เลือกได้ อยู่ร้อยเอ็ดหรือว่า ผมจะวางเนี่ยเพราะว่าอยู่นี่มันเป็นร้านส่งนะครับเป็นร้านส่ง ก็คือต้องมาจัดคิวจัดอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าได้ออกไปทางคุณนี่เป็นขาย่อยเพิ่นนะครับมันก็เลยได้ บ่ได้มาต่อคิวอยู่ร้านหลายนะครับ แค่พ่วงหนึ่งสองพ่วงนะครับถ้าได้ออกไปทางร้อยเอ็ดทาง โพนทองไปพุ่นนะครับมันก็จะ เร็วกว่ากันนะครับแต่ว่ามันไกลพี่น้อง นะครับมันเร็วนะครับแต่มันไกล นะครับ นี่ครับออกจากร้านมาก็ ไม่น่าจะถึง10 นาทีผมก็จะถึงโรงงานนะครับโรงงานที่ผมจะไปใส่ของ นะครับ ไปรอใส่ว่าท่านเถอะผมก็บ่รู้กันว่ารถหน่อยรถหลายเนาะพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเรารีบไปกันก่อนนะครับ นี่ บ่ได้ปัดทอดอันพื้นนะครับ พื้นยังไม่ได้ปัดเลย นะครับแลนไงง่องมาเลยคุณ ด่าเมียพอผมเบิดแล้ว ไทยบ้าน นะครับ ก็จะไปขึ้นตาช่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไปดูก่อนขึ้นตาช่างเนาะ แล้วก็จะพักไว้นะครับ มาเดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่ครับ ก็จะมาประมาณนี้นะครับ วิ่งมาวิ่งมานะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วครับท่านผู้ชมหนาววะเนาะทางบ้านท่านผู้ชมนะครับ ทางบ้านผมหนาวแต่ขอนสีแก้งวะ ช่วงหลังเที่ยงคืนมานะครับ เป็นสีได้ห่มผ้าอยู่ไหม นะครับ ตรงนี้จะห้ามกลับรถนะครับ แต่ผมไม่ได้กลับดิก็จะอันตรายหน่อยนะครับตรงนี้ ผมไม่ได้กลับนะครับผมเลี้ยว <laughs> นี่ครับ กลับรถไม่ได้นะครับมันแคบเกิน ถ้าเลี้ยวเขาได้อยู่ นี่ครับ รถก็จะสีเยอะๆหน่อยไม่เยอะหน่อยละเยอะเลยแหละ นั่นครับเห็นไหมรถที่เขามารอนะครับ มารอขึ้นแต่ช่างละมั้งนะ ไปเข้าไปครับ ไม่มันเนี่ยคือหลายใช่ไหม3 คัน 4 คันเหมือนตอนนั้นนะ ผมจอดรออยู่นี่แล้วกัน นะครับ ก็รถมารอเยอะครับท่านผู้ชม รอพ่อมาให้ข่อยซะหน่อยเนี่ยเนาะ ธรรมดาเขาปล่อยช่างแล้วเด้คือว่าเลี้ยวไปวะ แป๊บหนึ่งนะครับ ครับปะ
ไปเอาคิ้วในโรงสีเลย ไปเอาคิ้วไปหั่น
นี่แหละต่อคันนี้แหละแม่นเลย แม่นว่าปะ แต่สิว่าต่อคันนี้เลย
ก็เห็นเขาแลนไปเอาคิ้วน้ำย่ำในโรงสีเลย
อ๋อเพิ่นคือว่าขึ้นแต่สั่งคือบ่ายโมงแล้ว
มันฆ่ากันอยู่
บ่
ถ้าสั่งรถมัน
โอ้
เขาเปลี่ยนสลับทางกัน สั่งรถมันแล้วเจ้านี่เกิน
รถมันอยู่ติเดียวน่ะ
มีย่ำคนหนึ่งในโรงสีเอาคิ้วกับเราล่ะ
ครับครับ อ๋อได้
เรานั่งอยู่หันละ
บ่ไปดอกข่อยอยู่นี่แหละ <laughs> เห็นนั่นอยู่ดอกครับมันบ่มีรถผู้ใดพี่น้องนะครับ ถ้าเป็นรถ อย่างเราไปวิ่งร่วมกับทางอื่นก็ว่าไปอย่างนะครับ แต่นี่ของเรามัน มีแต่ไทยเดียวกันพี่น้องมันบอกกันได้นะครับแต่ว่าข้าเจ้าอยากเสี่ยงก็เสี่ยงผมบ่ซีเรียสนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียส ว่าจะคันไหนใส่ก่อนใส่หลังนะครับ ปลายทางก็ยังไม่รู้นะครับ <laughs> วันนี้ได้ไปลงใส่นะครับที่ได้ลงมือใดผมยังบ่ทันรู้เลย นะครับ ต้องรอดูไปก่อน สังเกตที่กระจกดูหางผมครับ <laughs> งอแรงแงกอยู่ <laughs> ข้างในก็น่าจะรอมั้งเห็นไหมเห็นป่ะครับเนี่ยมันมีรถคันหนึ่งนะ มีรถพ่วงคันหนึ่งรอช่างอยู่ ผมอยู่ว่าลัดคิวเจ้าเดี๋ยวนะว่าละดอก คันว่าผมลัดก็ออกก่อนผมรถผมได้ว่าเด้ ไม่ซีเรียสนะครับ ชินแล้วนะครับกับอาการเบียร์ในๆเนี่ย <laughs> ชินแล้วพี่น้อง นะครับ เพอๆอาจจะขึ้นแล้วอาจจะได้เมียบ้านนะครับ <laughs> พยายามว่าที มันไม่ได้ลงนี่แล้ววันนี้มื้อนี้วันหยังนี่มื้อนี้วัน นี่วันเสาร์อ่ะเสาร์อาทิตย์ เสาร์ อาทิตย์จันทร์ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ จันทร์ อาทิตย์จันทร์ อาทิตย์จันทร์ อังคาร พุธ โอ้ลงมือใดเนาะ ได้ลงไว้แน่นี่เสาเกียร์ผมมาพอดีนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เสาเกียร์ผมมาครับ นี่ครับเถ้าแก่มาหาครับ วันมาหาดอกฟุกมาพ่อกันแนวไหนวะ ฟุกนะครับไม่เกี่ยวผมลักรถเพิ่นไปขายเนาะเนี่ยพูดดิ <laughs> เจ้ากล้าเห็ดปานนั้นเดี๋ยวลูกเพี้ยเดี๋ยว พูดเล่นนะครับพูดเล่น เพิ่นมาเอาตั๋วนะครับผมก็เล่นเอาตั๋วเอาอย่างลงไปเพิ่นได้ไปเก็บเงินนะครับว่ามันอย่างนี้ นะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นการรอขึ้นตาชั่งนะครับ ขึ้นตาชั่งเสร็จก็จะ ไม่รู้ว่าจะได้ใส่หรือไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปแล้วกันนะครับว่าจะได้ใส่ไหม นะครับ คลิปนี้ก็ ลงปูนเสร็จก็เดินทางมาใส่แป้งนะครับเดินทางมาใส่แป้งแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นตาชั่งนะครับท่านผู้ชม ก็ ก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับ ถ้าไม่มีท่านผู้ชมก็ ผมก็คงไม่ได้ทำช่องแบบนี้หรอกครับ ผมอยากทำอยู่นะครับหลายๆคนนะครับหลายคนอาจจะน้องๆหลายคนอาจจะเห็นผมเป็นตัวอย่างนะครับ เอาตัวอย่างอะเอาอย่างที่มันดีนะครับอย่างบ่ดีก็อย่าเอาน้ำนะครับ ผมเต็มที่อยู่แล้วครับกับการทำงานนะครับเต็มที่อยู่แล้วนะครับ ว่าผู้ใดล่ะนะครับทุกๆคนนะครับจงเต็มที่กับการทำงานนะครับ แล้วมันจะเกิดผลดีกับเราเองนะครับ เกิดผลดียังไงวะที เราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะครับท่านผู้ชม นะครับ เอาอยากได้ รถได้ล้าเขาก็หาเงินนะครับหาเงินเองในหาเงินม้วนไปหาปล้นขายชาวบ้านนะปล้นจี้ชาวบ้านนะ แบบนั้นบ่เอานะครับเขาก็ เหตุงานนะครับเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ แต่ก่อนผมก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ โตล้นจนนะครับผมบอกตรงเลยนะครับผม แม่เฒ่าสิไล่หนีมือใดยังบ่รู้เลยนะครับ เพิ่นว่าสิเลี้ยงลูกสาวเพิ่นบ่คุ้มหมดแล้ว เป็นใดกันว่าแม่เฒ่าผมไล่หนีผู้หนึ่งแล้ว แม่เฒ่าเก่าไล่หนีเด้ นะครับเลี้ยงลูกเพิ่นบ่คุ้มนะครับ ก็ไอ้ลูกชายคนโตผมนั่นแหละนะครับส่วนอีคิวซังนี่กับเมียคนใหม่นะครับ ก็ไปได้คนนี้ผมก็ โตแล้วเนาะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็คิดได้แล้วนะครับก็ เลิกหมดทุกอย่างนะครับไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะครับหาเงินอย่างเดียวนะครับ สร้างครอบครัวที่มั่นคงครับ นะครับฝากไว้ให้คิดนะครับพุ่นนี้ <laughs> นี่แหละมองว่าเป็นตาเสียถือเจ้าหัวรอน้ำก้นนี่แหละดินะครับ อย่าไปซีเรียสครับทำงานทำให้มีอารมณ์ดีนะครับ ไม่ได้อารมณ์เสียนะครับ ไปซีเรียสกับมันนี่แห้งเครียดไปหนาพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ